မိသားလာယခနော်မိသားစီဘုကြောင့်တဟန်မိသားစီအလူတဲ့တောင် ဘာဝေဘာဝေလာတော့ဒီရဝေတာပန်ဘုကြောင့်ဒီစီညပါ မောဝေနမတဲ့နော်နော်မိသားစီတော့ဒီတော့လေတဲ့မိသားကြောင့်ဒီကိုမိသားစီကမန်လူဒါပြင်စမရဲ့မမြင့်မြင့်ညောင်ရွှေရည်ပဲနော်တဲ့လူစောလူရတဲ့ပွဲကြောင့်ဥခွန်အောင်တင်းဒေါ်နန်းအုံးကျင်မြို့မရပ်နော်တဲ့လူစောလူရဆုံဆောင်ပွဲကြောင့်ဥခွန်ထွန်းစောနမတဲ့နိသတိတရာပွဲစုံနီအတော်တွင်နိသတိကလူတန်တောင်ကြကတဲ့ရတဲ့ဟနာလူတရားကာပွေဖုန်နော်ဝါချိုးချမ်းတဟာဟန်တဟာယုံနော်ထွာလေတဲ့ကခမ်းတကားနော်ပွဲကြခွန်မောင်ပန်းနန်အေးမွန်တနုရီတော့ မောဝေ။
ချမ်းသာနံသာစေသောစေသောတာရာဟောရာဝေစာရာသတောစေကဆွာသောဆွာသောဝေဩသာဓုသာဓုသာဓု။
နေတရင်สมเรียเนื้อชีไปสู่บา วาโชลาชานสมหา หันซาอยู่หนาวเวงต้องกีตะหนึ่งเรรับกวักบดงมาจารีเมื่อศิละบา ลิกสันเตอโกกมาลุยดา งาดเน่งบุยปโอตราป่วย ตติยาหาหันสหายนาว เวจางซี อะไรเดเตอคิงเดละ ก็เบนมาเวจางเดอีหอเพธรรมะ อีจากะเพตรา เวจางกะอีหอเพธรรมะ เวจางกะอีจากะเพตราอยู่นาว ผ่านเพเนอมินปโอ อโรเนไม่เนเดเมนโลเด โลคันไลคาม อโรเนไม่เนา ไม่เอิ้นในคำโลอง เนาะ คำนี้โลนะมะ โลบซื้อละโลบไล่ละเนาะ ละที่ละคำ ก็เพิ่นมาอันซาอยู่หนาวเวจางหอเพเมนโลเด โลคันไลคาม เวจางทูเอมโกหอเนเด เวจางทูเอสุตตะนิปัตดนิยสุตตันโก เวจางปลานโอ อีหอเลเพ ตันเปโลอมยาหันสห หันสนาตวก เออก็เพิ่นมา หันสหอยู่หนาวตรานาคำธรรมสวนาอปองสี ยามเพกนาบา ยามเพกหืนบาแต่งเตอ สัพพะรสัมธัมมรสัมจินาติ วิมุตติอรสา มีอัมบาแต่งเปียวมีเมียวบาแต่งมูน โลเซินแต่ปะแหลงลักโลยับแต่ปะแหลงครุย นาตราอยู่เนาะ คือกาแต่งอรสาโกนายำเลอแลงวังแต่ ตรารสายามเก ဒျာႏ ရသာအလောင်းလင်။ အရိုꩻနုဲင်းမုဲင် တရာꩻရသာ ယံကဲဒျာႏ ရသာအလောင်းလင်။ တရာꩻရသာယံတန်နမနဟနီဗွေႏဗွန်ဆရာတော် ဟောပြောတဲ့ထူလဲန်တရားတိုင်တော့နော်ကလုံကမစီတဲ့တခီနော်နာနာထူလဲယနာအကိုင်ဖြာဒုတိယတခီတိုင်တော့နိကလုံကမစီမဲဆမ်ရိုဒါစာကိုမဲဆမ်ယူဒါဝေကြံမီဟောတဲ့ဒန်းဒန်းတဲ့တော့နောမင်းရယူနေအောင်เออมีอยู่ตาแต่มวยเดียเนาะแม่อคิงซ้ำลาคาซ้ำลึกแม่เซงดงแม่ทวดดาวตอมอยู่เมื่อเต่าเนาะจากคานี่เวพระเป็นเจ้าอาจูนวังฮอลีนานี่แท่งเด้ข้าตะแลงนานันทกะระหันฮอตราแต่งตอนนี้เวพระนะองค์เออดัมรุงอทานเพนาลีจันตนาเนี่ยพระองค์ถึงนานี่เนาะ นานันทกะระหันก็หอนานาพระกนาตราสนาง้างเล้งหุยเล้งไห่นี่จันทรุเนาะสเนาะองค์ถึงนานี่พระน้ำกูโตแตงตราอบุยสิมินเตอนานิกตราข้าแต่แลงนอนนิเวพระเป็นเจ้าโรเพนันดะระหันนันดะระหันเนาะแต่หอตรานี่นี่นิเวพระแต่นานันดะระหันเนาะตราพระโรเพนันดะระหันแน่หมายแน่แต่เออตะเบะผู้โคนันดะระหันตะซักลุ่มลุ่มนามีหอหนึ่งตราแต่ตะซักลุ่มลุ่มคุยอานาหนึ่งเดียอารมณ์แน่นอนเนาะตราอาราสาทำไมอาราสาเนาะเวจางมีหอตหาลุ่มลุ่มแต่ตะกะมะซีตะกะลงซีตะหาลุ่มลุ่มนาหนึ่งเนี่ยนาหนึ่งเดียนาหนึ่งสาบงป่าชีเลยนะงอพอสันตาก็เพิ่นมาวิมุตติอาราสามีอัมบาแต่งเปียวมีเมียวบาแต่งมูนมีอัมบาเปียวมีเมียวบาแต่งมูนโลซุนปะเลงลักโลยับปะเลงครุยเดโลซุนถอนได้ไหมโลยับเดปะเลงครุยโลซุนซุนสร้างสร้างยันทึ่งทึ่งทางทางพวกหนาวบนาตระยันไผ่ละไม่เนี่ยโลตังเงินตังงานพงอนาใกล้ตราเนาะนาใกล้ใกล้นามะสี่ขึ้นนี่นี่นามะเจงอารมณ์ได้ไหมมาแน่นอนมาซาบงเปียวเนาะก็เพิ่นมานาใกล้ใกล้นามะสี่ขึ้นนี่นี่นามะเจ มีตนาเต้าน่ะถอดได้โลดดื่นลักเต้าในวังสี่เต้าในวังก็เพิ่นมามีหื่นบ้าแต่งโลซึนแต่ปะแหลงลักโลยับแต่ปะแหลงครวย โลยับแต่งตาก็ถึงนาปัตราครวยจะในใหม่นี่เด้ จาคาพระจูนะเอกสัตกะปุงนา มาวาวังนี่นะเอางีได้วังเนาะอบายตะพือคือลืม ครอตะครอเต้าหมอตะหมอเต้ากรุณา เนาะมามีท่านนะท่านแต่ วานะองค์ไก่บายลำ วามินท่านแต่มาองค์ไก่บายลำ เออก็เปิ้นมาเอาได้แต่พือลืมแต่งเตอ วางถึงหื่น ไว้ซี่วางหื่นถึงหื่นวางเกียวยาพระราอิโหตราโรนนาวแต่เอกสารกะบุงนาเอิงไก่มาพระไอล่ำโดยเลนาคันตรา อเจตนาตราก็ถึงปอปอกเนาะแต่แต่เวกอาบายเลยเดียความลาตะยกยกไปเนาะแต่พือแต่รู้กันเนี่ยพระ เนาะ ไปถึงรู้สื่อเนาะแต่แต่คุณทองคำรู้แต่พือบางเพแค่จะหนีพือ หนีพือรู้ถือนะเนาะรู้แค่โลสือพระบางเพแค่ลิดพือ กว่าอย่างเงี้ยนะแต่แต่ เอกสารกะบุงนาเนาะแต่คุณทองคำสิ เพชุเพลับแต่แต่ครุยคราจันแต่แรงแข็ง ก็เพื่อนามา โลเส้นแต่ปะเลงลัก โลยับแต่ปะเลงครุย มีสั้นตะครุยตาจางอุกจาพิเจกโรจะนาวแต่สู้ต่อกองตรานะครุยละ ทำไมครุยล่ะเนาะ ศรัทธาแต่เท้าซากโรจะนาวแต่มีนาบาตราแต่ศรัทธาตราไปเอาละ เนาะ สติตรามีแต่ถ้ามีแต่อันเพลงมีมิเลี้ยวปมาดะตราอามินตลากโรจะมีนาใกล้ใกล้ตราเนาแต่ตะปอเอินตะเพลงเต้า ตะปอมิเลี้ยวดาว สัทธาศีละสุตะจากะ ปิญญาหิริวะอตตปะตรา ละเริ่มมาโกแน่เด้ละเริ่มเออตราโกอยู่ร้อนร้อนเนาะ เออก็เพิ่นเอามาโลส้นแต่ปะแหลงลัก โลยับแต่ปะแหลงครุย นี่พันติก็หอคาตราตรายาพงอยู่เนาะ เออก็เพิ่นเอามาหันสหตาหันสนาตวก เวจางซี่อีหอพักเบิ่งเลเพธรรมเมตราก็เพิ่นเอามาตะกาเมียซี่พงแหละ นาหอนตะคิงแต่ซ้ำนาเล่นตะคิงแต่เตอ หุยดาญองดา มีหุยมียองกระโรจะนาวแต่ตะปังถือตะปังเละตะเพถือตะเพขยา อารมณ์ได้ไหม ตะปังถือตะปังเละตะเพถือตะเพขยาแต่งตะสาสายายา นาลอสว่างไม่เนี่ย ก็เปิ้นมาหันซา ခလာကနာတရာခိင်ခါခလာတနာကရတရာအယံတွင်ပိုလံရီရီတံကမေတ္တာနော် <coughs> กึ่งกะแต่งสัตวาစီตังลงตังไหลยำเพกะองเฮายำเพกะเอาสาร <coughs> ภาษารีรีสิเมตตามาก้อยหอเลงอันตราลองบังอาปราโนกะเอาโลดาอาคิงคาคามรายามโลอโลตะแลงมึงกาวโลดาอาคิงคาคามรายามโลอบือภายราพงยามลมกลมและจุงลาสะอบือภายราพงยามลมกลมและจุงลาสะอလောကကံမုံยามกืนเฮงโลตึงยามละอလောကကံเมืองยามกืนเฮงโลตึงยามละอตรามยตะอาโจระโอคิวลาสะอตรามยตะอาโจระโอคิวลาสะอโลตึงจุมทราสักโทชวากังยารอกาอโลตึงจุมทราสักโทชวากังยารอกาอกุโสมยกปังตนามควางเตอทางลวสอกุโสมยกปังตนามควางเตอทางลวสอสิมรุกสิมน้ำคำนิพพานเตอทางลวสอสิมรุกสิมน้ำข้ามนิพพานเตอทางลวสอสาธุสาธุสาธุ <coughs> ก็เพิ่นนำมาโปเมตตาภาษาเมตตาแต่ถือแล้วแต่งต่อ <coughs> หันซาอยู่หนาวพระราแต่แต่ฮอนเอาไว้แล้วถือเลนเดียเนาะ <coughs> นะโมตัสสะบรอแต่ไว้ถือเลนพระก็ไว้ต้องออกกษาเนาะแต่ไว้ถือเลนเดียเนาะเออก็เพิ่นเอามา <coughs> กาลิงอยู่เสบะคิงคาทว่าบานันรีแต่งต่อเออหนาวอีหอเลยเพสือเมนโลเดโลคันไลคา မဲဉ်လော့တဲ့လော့ခန်းလိုက်ခမ်းကရိုဒါတရာယာယိုတပုတ်နောနေဝဲဖရာကျိုးကြခါဝိဒေဟခမ်းနာအောတခမ်းဝိဒေဟခမ်းကိုနာအာတွန်ထမိုင်တဲငနဲ့အာတွန်ပပတတိုင်ပပတတိုင်အဝေမြို့တော်နာအမြင်ထမိုင်နေတဲ့အမြင်ဓမ္မကောရန္ဒအမြင်ထမိုင်အမြင်ဓမ္မကောရန္ဒတဲ့နော်။ဦးမဘုံခုံတက်တုံနိုင်နီမန်ခမ်းနေငန်တော်ယိုတိုင်အောင်ခုမိုင်တိုင်နုတိုင်ปีနေအောင်ခုမိုင်ปีနေနုปีနေဝိဒေဟခမ်းတဲ့နောင်နေနေတဲ့ခွန်းကတဲ့ဝိဒေဟခမ်းတခမ်းลุ่มลุ่มเวงอตันสุดนะนะเวงมินเมฆทีลาเนาะวิเดหคำเวงอตันสุดสุดเนาะเนาะอุมาคันเนปิดอปุงจำจะเนาะเนาะปฐมမြို့တော်အမြင်သမိုင်းမေထီလာယောနာသံထွာတဲ့ပပတတိုင်းကိုခမ်ဖရေကိုတဲ့တော့ပပတတိုင်းအဝေမြို့တော်နာအမြင်ဓမ္မကောရန္ဒအမြင်ဝေမိုင်းဓမ္မကောရန္ဒယထန်းထန်းလိကိုအောနမိုင်နေနရဘာတော့ဓမ္မကွန္ဒနေနောက်တဲ့အောင်နောက်ကဝိဒေဟတိုင်းယုနောအအောင်မကိုနေလိကလိုက်ကိုနာအတော့နီထန်းမိနိုင်ဗျာလိကကြခေါင်းကြခါဖုံးကရောနော်နော်ဝိဒေဟတိုင်းကရောယနော်ခဲခါเอาเอปีกินรับสุรနော်နော်မေထီလာခမ်းကရောနာနာလိကကြခါကရောနာနီအိုလိကဖုံတရောတောမန်လိကကြခါကြခေါင်းကြခါယံဟန်လို့နော်ခဲခမ်းဟဲမိထီလာခမ်းတဲ့အောင်နော်ဝိဒေဟခမ်းယောနာတဲ့တော့မင်းနိုင်တဲ့တိပိတကအဘိဓာန်စရာတော်စီအလိုနောတဲ့တဲ့ဝိဒေဟတိုင်းကရောယနောအာသောဘောမာဂဒခမ်းကိုအရုနေနောစနေနော်ကတလေးကိုတထနာရုနေမိုင်နေတဲ့သာဝတိဝေင်တံဝိဒေဟခမ်းယောနောအောခာအယူဇနာပေါင်နုတရတဲ့အခါယူဇနာပေါင်ခုမိုင်နုတရနော်မင်းတော့နာယူဇနာပေါင်နုတရနောက်တဲ့တဲ့အလို့လဲ့တဲ့အိန္ဒိယခမ်းမထန်ဖေတယူဇနာတယူဇနာယောနောယဟနောရောတချီနီယူဇနာနဲ့နောက်တဲ့အောင်ယဟနောရောသောယူဇနာနဲ့နောက်တဲ့အောင်သောမဲငနဲ့နောက်တဲ့အောင်တယူဇနာသောမဲငယဟနောတချီနီမဲင ကရောဒတရှိနီမိုင်းစာကရုဏာအထွားအမိုင်နဲ့တဲ့အထွားအဘိဓာန်ကံမလို့တဲ့အရောတရှိနီမိုင်းဝေစရာတော်စီဘုံကရောသွတ်မင်းစာနာအထွားထမိုင်နဲ့အထွားခေတ်ယုခာအထွားထမိုင်ခေတ်ယုခာတဖူကလွေကဆန်အိန္ဒိယခမ်းကိုယိုခာနောတဲ့ထွားနော်ကိုတန်တဲ့ကက်ညီတော့ထမိုင်နဲ့တဲ့ကက်ညီတော့သွတ်မင်းကက်ညီတော့ထမိုင်မင်းနိုင်လိကိုနောနောနာလန္ဒာတောမ်ရာဇကျိုနောအောတယူဇနာလိကိုအရုဏနောနောက်တန်တော့ယောခာနာထံထွားတံခေယောခာတဖူကလွေကဆဲငနောနောနာလန္ဒာတောမ်ရာဇကျိုနာအောဆွတ်မင်းအောခမမင်းနော်ဆွတ်မင်းနမအဘောသုတ်ကိုရိုနာတယူဇနာယထုဘာကမမင်းဆွတ်မင်းနာကမင်းကနာလန္ဒာတောမ်ရာဇကျိုလူနေနောမွေတာလောကလွေဘာဗုဒ္ဓကာယဝံကဖေတမိပုံတော့အမင်းနော်အဘောအညာနော်တက်ထွားကျွန်တော်ကိုနော်စေတယ်သံဃာစနကိုတောင်သဝတိနော်နော်လေကိုနာရောအောက်ခမိုင်ယူဇနာနဲ့အယူဇနာစုံချီမိနိုင်ယောခါကရောနာတယူဇနာစွတ်မဲငနော်နော်စုံချီနော်မြောက်တော်စွတ်အောက်ခမိုင်နီရလေးချီယောခါအမဲငတောင်တဲ့တခုနောရပ်ลุมนี่นี่เนาะนะอโมอัญญาตบอกกวางอ่ะตนาลืมตะกาตาสาวัตถิตอมราชเกียวนะแต่ลิโกนะเราเอาขึ้นมาเนี่ยแต่ลิชิงัดยูจนาอารมณ์นะนาแต่ถึงท่อตอแมงโยคานาแต่แต่เอายอแมงปองสมเรียเลือรับนะลุงไม่เนี่ยสมเรียสู้ชีปัดเล่นแต่ปอบตะกกวางหยางอ่ะตาภาษาตอมนาวนี่เนี่ยภาษาตอมกยาตอมกยาเวงตอมบุดกยามหาบอดิยองมือเนาะเลโกนะอารเอาเนี่ยหมายเนาะนาวแต่อารเอาสุ่มกาโวเอาเข้ามากาโวสุ่มกาโวอารนั่นเนาะโยคะแต่เอาลิงสุเมง นะมาตะกาโวตะกาโวอิเทเดนี่เมงรับเนาะกาโวนะมาลิกาโวถอตยูจนาเหมือนจะในเนาเสนเนาะเออกาโวนะมาอบสุดกโรเนาแต่ยูจนาเนาะคือหมายเมงเนาะสอนเมงโยนาวสาวัตถิตอมวิเดหะข้ามโยนาสัมโรยุจนาปองเป็นนุดเรียมีเมียวตอมสอดนะแมงปองเอาจังครึ่งใหม่เนาะงัดเร่งไปสู่เรียงานเนี่ยงานตั้งเนี่ยงานเดียงานตั้งแต่เนี่ยเนาะมินตัวท่อเนี่ยเนาะกูเนาะนาวิเดหะแตงอยู่เลื่อนเล่นในอินเดียข้ามมาทันเพปัญญาสีสีเนาะเวพันเนี่ยเนาะแต่เอาซะเนี่ยเนาะ ကဘနာမခဲခမ်းယောနာလိကိုယဟန်အရောနဲ့မိုင်တဲ့ဝိဒေဟမိထီလာခမ်းနဲ့နာတဲ့အတော်တော့ယဟနာကန်ဒါရိခမ်းကန်ဒါရိခမ်းနော်တဲ့အော်နော်ကန်ဒါလကန်ဒါရเออชายอะตวงในไม้เนี่ยสีหน้าไดเนาะเอาสีหน้านั่นเด้อยคาวังเต็มชัยนาถอดตัวในนาวสิเนี่ยเนาะ ก็เตแมงแค่ข้ามแต่ยาวแมงมะกูแต่ยาวแต่แต่อโลเดอสีนา นาวโนนาวภาษาตอมสมงบหุสุตะอันนี้แต่แต่เพเดียบหุสุตะตรา เออนาววิเดหะไดคำโกဓမ္မကောရဒဝေကအဝဒသထေတဖရာနော်အပိုခိုစံအောတဖရာအမင်နဲ့မိုင်နဲ့တဲ့အမင်ဒနိယအမင်နဲ့မိုင်အမင်ဒနိယဒနိယနနာမေရွန်အာဖာရွန်လงထွာစံစထေကရောจนောတဲ့တမန်ကျေချင်းတထာတမန်အုံကံကံဆဆတထာဝေင်ကိုသံဝါစနာတဲ့လူဖိုးဝါစနာသမိုင်ဝါစနာလူဖိုးဝေကလူအဖို့အာတအာတော့ကရောနာအဘာပေါင်းစုံဆောင်တဲ့ဘာပေါင်းကမိုင်အဘာပေါင်းမြင်စုံဆောင်တော့တန်တော့အုံစောဝင်းဖူဝင်းကိုလာနေတော့မောင်လာတာဖိုချာထုံးမခလမ်ယပ်နေတော့องลันบ้าทำไมแน่เนี่ยองลันบ้ามหีที่ครองเถียโพชาเลิงมาโกแต่องลันบ้าที่เลิงมาโกแต่องลันบ้าแต่แต่องลันมาโกองลันมาหีที่ครองมหีที่ครองตันเอาเนาะที่ครองปริปราเนี่ยเนาะไม่ต้องที่ครองตันในเอยาวตีมิตรจะสู้ตัน ที่ครองตันที่ครองไล่ปีนี้ครองตังคงจะเนาะအဲ့တော့အုံလန်ဒီခေါင်ဖြန်းသားခရိုင်ခလမ်တထန်းသူတထန်းအုံယောကိုဖိုးချာမင်ဝိုင်မင်လို့ခရိုင်ယံခလမ်အုံတထန်းတထန်းသူတထန်းတန်တော့ထီလုံးရာမီလုံးရာထုံးလေအုံစုနောက်တန်တော့မင်တိုးလန်ခမ်းဆင်ထီမင်လางလဲစုကရောကြနော်နော်လေအုံခရိုင်တော့လဲမကုန်နဲ့လေလေအုံခရိုင်တော့လဲเออทีครองอโกพงกยอนกระปอถ้ากุนกระปอเอา บางเฮกลุ่นผมยานเฮกุนเดยานเฮกลุ่นเนาะใน Hopong เวงขนาดดงมีได้ไหมบ้านกุนไม่เนี่ยกุนหิงเนี่ยไม่ว่ากุนจะเผาเงากุนหิงนะหลังไม่ต้องกุนหิงกุนเอาอาพงปองตะเร่งเราให้กุนหิงเนี่ยเนาะเอาแต่แฮกุนแต่ละละแฮกุนแต่ละละเนี่ยแต่พอที่ลางคือทนาวเออโกที่คล่องตัวนาวที่ลางโทนี่เพะแต่เออที่คล่องอทวะกุนไก่ปอดากุนไก่ปอดาแต่แต่มิมปอสุดนะไอ้กุนสุนาวังเฮเมนุจุน ဟမ်ယာဟောနော်ချိုအမျိုးမိုက်တဲ့ဒေါသောအမျိုးမိုက်တဲ့မွန်ဖိုချာအာပနာဖိုလငပနာချာလငတဲ့တော့ဝစီဖိုးစားတာနော်မာတံဖရီမာတံဖောင်းတဲ့တောလေဖိုးတလေအုံအကွန်ကိုဝစီလေထုံအမ်ဆောထုံအဆောလူဆောအဖိုးလုပ်ဆောဆွလုပ်ဆောခရေအုံလေကွန်ကိုနောက်တိုင်တော့မင်တိုးလန်ဆခမ်းခါခင်းခါတဲ့ရုတ်တန်ချစ်ခမ်းတဲ့မီလွန်လန်စုကရိုနာထီတန်မင်ทางကရိုနာကွန်ကိုစနာအုံစောလာတဒที่อีบินที่อีลมดาแต่งแต่องโซลาเนี่ยองลาตาองซอถึงตลาดอนนแต่งแต่วิစီဖိုးစားနာမာနဲ့မိုင်တဲ့ဖိုးစားနာမာယံဖုံမာယံဖုံတန်တဲ့အဖိုးဖုံနော်အတခရိုပိကျေဥကြနာဒန်းစုဖုံတဲ့ထုံးပယခလမ်အုံတလဲงလေထုံးအုံကြမိုင်နဲ့တဲ့ဝစီနာဖိုးစားနာသမ်ထွားဒါမိုးလေဝသပညာဟန်နေညိုခမ်းခေါင်းနဲ့ခမ်းကွန်းနဲ့ဝစီထွားတမိုင်နဲ့တဲ့ထွားလံဝပွီတဲ့ထွားလံတမိုင်နော်ထွားလံဝပွီဝါနာအပွီမီလန်မာဖဖဟမ်လောင်နော်နော်ယိုနာခမ်းဤခေါင်းထာဝစီကောက်အတိပဲနေနော်ခမ်းနဝနာနာမီမာထိုထိုเออปุยเออสิงลองนะอยู่นาวคำอีกืนเวစီယူနေနော်တဲ့ထွာဝါနော်လေတမျိုးနော်ဝါနာမီမာဖဖအပွေနော်ခမ်းတမိုင်ခမ်းီခေါင်တီအချီရောနော်ဝါမီမာထိုထိုအပွေနော်ကခမ်းอีกืนก็ติกในมิกเนี่ยနော်နောက်သူတကားသာထွားပြန်တမိုင်နဲ့တဲ့ထွားချွေးတဲ့ချွေးနာနာအဖူအထီခေါင်ဖန်းထရကြဘာအပွေပေးစီဘာအပွေทั้งมาโถสื่อเอออภูเอกองลองเนาะคำอีกืนล่อนซื้อထွာချွေဖူနော်အဖူအကောင်လောင်းဘာအပွေပေးစီဘာအလံမာဘောဘောစီအဖူအထီခေါင်ဖန်းထရကြနော်คำอีของထွာတိกนิมิกแน่นเอาแต่งเตอคัดแก่คำถึงคัดแก่ข้ามนอนแต่อันเองนาวๆว่าสิထွာช่วยแต่นาวထွာแต่ว่าปุยแต่นาวว่านะสมาโทปุยโชช่วยก็เราจะนาวแต่เนาะอภูก็เราจะนาวแต่ทั้งดูถ้าอึกกองร้องนั่นแต่โรตโรตแต่ฮันเองอยู่นะข้ามอีกืออยู่นั่นเอาแต่แต่เดนี้ยโพซ่านเฮินและထွာခလမ်องค์ตะเทิงถือตะเทิงทั้งเลทีข้างขลามนาวแต่แต่ขลามองค์อยู่นาวแต่แต่โรเล่นซื้อขลามองค์อยู่นาวแต่ยามเล่นซื้อคำโลขันธานุดนีนุดนาแต่ยาวที่แม่นทางในหมายทางที่แม่นเออตันในหมายตันอัตเตอละตะดื่มโยโกยูนั่นเอาแต่แต่สิทมเออขลามเฮาแต่เทิงแต่มาขั้นอโพส้มพงมาขั้นอลามพงมาขั้นอปาพงจุเสขาขั้นอบือพงอหูพงอโซพงจะจะราราล้มล้มกลมกลมถือแต่แต่ เตอตนีนาวๆโพส้มพงแต่มาถือโลเล่นเวอลามมาปาพงแต่สะถือโลเล่นจิมจันทะอามทะวะข้ามขาตอกตาบือหูเคนตาซาพงแต่จุขาถือโลเล่จิมจันโซพงแต่ทูสิขาถือเล่นล้มล้มกลมกลมนั่นแต่เตอตหาอันนี้นาวสะถืออลามแต่สะถือเล่นจะจะรารามาถือโลเล่นนั่นแต่เวสะนอเปียวมือจันทาเดถึงเปียวมือจันทาแต่องค์เอออลามโกซ้ำหื่นขันทำไมเนี่ยหื่นกันข้ามเครื่องดึงดึงตาอันนั้นแต่ถึงหื่นข้ามเครื่องแล้วแต่บาดานียสถีโพสาขนาดเดรถขนาดเงาคุยนาวเด่นเดอ้ำถือแลนซื้อพเนนทีเดเชถือแลนซื้อโพพงปนาพงโปพงลีพงแต่เพียวโลแลนซื้อခွေလမ်ဖုံဖိုးဆုံးဖုံတဲ့စထုလို့လန်စုမေဖုံတဲ့ဥထုလို့လန်စုမဲန်လော့တဲ့လော့ခန်လိုက်ခါအရောနဲ့နော်တဲ့နော်အရောနဲ့မိုင်မဲန်လော့တဲ့လော့ခန်လိုက်ခါဒန်တဲ့အမ်ထုလန်ဖိုနန်တီတဲ့ဣကြမရောက်တာချေခါထုလို့လန်ဖိုးဖုံပနာဖုံတဘာဘာတဲ့အောက်ကိုင်တဒုံဖြောကျုံလို့လဲပိုဖုံလီဖုံတဲ့တအောက်ကိုင်တဒွန်တဖာဖရာဖြောကျုံလို့လဲစုတဲ့နောက်သူတကားတော့ဖိုးဆုံးပနာဆုံးဘုံဟန်နီလမ်ပါကိကြဖုံတဲ့စထုလို့လဲချင်းထုလို့လဲမေဖုံတဲ့ဥထုလို့လဲစုမဲန်လော့တဲ့လော့ခန်လိုက်ခါရတ်ခနငေါလိုရှိရနော်ဘောဓမာထုธမာအောင်တဲ့ပြောတော့နေပြောနော်ဟဲဟန်စဟာတရာပွဲ။